ดีค่ะทุกคนวันนี้เดียวมีเรื่องราวข่าวดีนะคะ มาบอกกับทุกคนค่ะ ว่าวันนี้การจ่ายของพวกเราทุกคนนะคะ ที่เคยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถค่าผ่อนบัตรเครดิตนะคะ ที่คุณจ่ายไปแล้วน่ะไม่เคยได้เงินคืนเลย แถมถ้าหากว่าเราจ่ายไม่ถึงจ่ายไม่พอ เขาก็ยังไม่ยอมให้สินค้านั้นๆกับเราด้วยใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งการจ่ายค่าไฟขาด ห้า บาทขาด หนึ่ง บาท การไฟฟ้าก็ไม่เคยลดให้เราจริงไหมคะ แต่วันนี้คุณจ่ายเหมือนเดิมค่ะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟเหมือนเดิม จ่ายค่าเบี้ยประกันรถยนต์เหมือนเดิม หรือคุณจะไปท่องเที่ยวที่ Safari World นะคะวันนี้ หรือว่าคุณจะจ่ายผ่าน Shopee Lazada นะคะ ไปช้อปปิ้งในห้างดังต่างๆ เห็นไหมคะว่ามีห้างดังหลายห้างที่ทุกคนน่ะ เคยไปซื้อปลาซื้อผักนะคะ ซื้อห้างใกล้บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ ดี Central นะคะ ซี เอ็ด Book Lazada Shopee หรือแม้กระทั่งแบรนด์ดังๆต่างๆ ที่เป็นแบรนด์คุณภาพนะคะ อย่าง Nike Adidas หรือว่าแม้กระทั่งเครื่องเรียน เครื่องเขียนแบบเรียน บี ทู เอส นะคะ ท่านจ่ายผ่านโลกออนไลน์วันนี้ หรือว่าจะใช้บริการผ่าน Shopee Lazada นะคะ วันนี้ท่านจะได้รับเงินคืนค่ะ ท่านจะได้รับเงินคืนจากการจ่ายทุกการจ่ายเลยมาดูว่ามันได้รับเงินคืนยังไงจากการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ และค่าช้อปปิ้งต่างๆ ที่เราเคยช็อปแล้วไม่เคยได้ตังค์คืนนะจ๊ะ มาดูกันตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะมาดูเลยค่ะ รายละเอียดเงินคืนล่าสุดของเดียวเลยนะอ้าววันนี้มีคนเข้าที่ Adidas นะคะ โอ้โห นี่เยี่ยมมากๆเลยค่ะ มีคนเข้าไปช็อปที่ห้าง Adidas นะคะ วันนี้เดียวตัดสินใจเป็นนักธุรกิจนะคะ จึงได้รับ point คะแนนนะคะ จากการจ่ายของทุกคนด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เดียวคนเดียว อันนี้เขามีคนไปจ่ายที่ Adidas นะคะ มีคนไปช้อปปิ้งที่ Adidas เขาได้คะแนนคืนของเขาด้วยค่ะ ได้รายได้คืนของเขาเอง แต่วันนี้เดียวเป็นนักธุรกิจจึงได้คะแนนกับเขาตรงนี้ด้วยในส่วนของเดียวเองล่ะ นี่ค่ะ เดียวไปช็อปที่ห้าง Lazada เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมคะ หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท เดียวมีส่วนลดจากห้างที่ลดให้ไม่พอค่ะ แต่เดียวได้เงินคืนกลับมา ห้าร้อยสามสิบเก้า คะแนน หนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท แปลว่าเดียวได้กลับคืนมา ห้าบาทสามสิบเก้า สตางค์ แต่วันนี้มันไม่ใช่แค่เดียวได้เงินคืนจากตัวเองไปใช้จ่ายใน Lazada อย่างเดียวนะจ๊ะ อันนี้ชัดๆเลย แต่มีคนที่เขาเป็นสมาชิกกับเดียวนะจ๊ะเขาก็ได้เงินคืนของเขาค่ะ ทุกการจ่ายของทุกคนจะมีเงินคืน ไม่ว่าจะไปใช้บริการจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่าน Lazada นะคะ หรือที่คุณเคยไปจ่ายผ่านที่อื่นนะคะ คุณไม่ได้เงินคืน แต่ถ้าวันนี้คุณมาจ่ายที่ Lazada จ่ายที่ Shopee นะคะ คุณก็จะสามารถจะได้รับเงินคืนจากห้างเหล่านั้นด้วยทุกการใช้จ่ายเลยค่ะนะคะ แต่อันนี้มันไม่ใช่แค่เดียวคนเดียวค่ะ ทุกคนค่ะ ที่เขาเข้าไปใช้จ่ายค่ะ เขาได้เงินคืนกันเองทั้งสิ้น แต่เดียวมีส่วนร่วมได้กับเขาด้วยในทุกการจ่ายของเพื่อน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  ที่เดียวไม่รู้จักเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ รหัสนี้จ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ จากในห้างอะไรจากห้าง Shopee เห็นไหมคะ มีคนเข้าไปช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ แต่แล้วก็มีคนมาส่งของให้เขา มีคนให้บริการเดียวไม่มีสินค้าเลยสักชิ้นค่ะ เดียวไม่ได้ขายสินค้าเลยสักชิ้นค่ะ แต่วันนี้เดียวแค่ใช้จ่ายของตัวเอง จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ผ่านแอปพลิเคชัน Shopee หรือ Lazada หรือบริการของห้างอื่นๆนะคะ แม้กระทั่งการช้อปปิ้งที่เดียวต้องซื้อทุกวันอยู่แล้วนะคะ เดียวก็ได้เงินคืนมาวันนี้รวมทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คะแนนแล้ว แปลงเป็นเงินก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท วันนี้มีรายได้เข้าบ้าน สองร้อยสิบเจ็ด บาทใน ยี่สิบสี่ วัน เดียวเพิ่งทำมาแค่ใช้ Shopgenix นี้และรู้จัก Shopgenix มาแค่ ยี่สิบสี่ วันค่ะทุกคน มีรายได้เข้าบ้าน สองร้อย กว่าบาทดีไหมคะ ถ้าดีนะคะ ติดต่อคนที่ส่งลิงก์ส่งคลิปนี้ให้กับท่านได้เลยนะคะ ว่าวันนี้ท่านแค่ดาวน์โหลดแอป Shopgenix นะคะ มาไว้ในมือถือของท่านใช้ฟรี โหลดฟรีใช้ฟรีจริงๆค่ะ ใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายเลยทันทีได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้อย่าลืมค่ะ ไปดาวน์โหลดสิ่งที่จะให้ประโยชน์กับชีวิตคุณนะคะ แค่ดาวน์โหลดก็ประโยชน์แล้วค่ะ ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน